แต่แล้วดรคินก็ได้สังเกตเห็นอักขระโบราณที่สลักไว้บนขอบแท่นหิน มันคือข้อความสั้นๆ ที่เป็นบททดสอบสุดท้าย เป็นปริศนาที่ไม่ได้ต้องการความรู้ทางประวัติศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์ แต่ต้องการหัวใจที่บริสุทธิ์ ผู้มาเยือนจงมอบหยดน้ำแห่งชีวิตเพื่อชุบชีวาผู้พิทักษ์ คำถามคือ หยดน้ำแห่งชีวิตที่แท้จริงนั้นคืออะไรกันแน่ ในขณะที่ทุกคนกำลังครุ่นคิด ดรลินกลับมองไปที่ดอกไม้คริสตัลที่กำลังจะแตกสลายด้วยความสงสาร ในฐานะนักชีววิทยาที่รักในสิ่งมีชีวิตทุกลมหายใจ เธอไม่อาจทนเห็นความงดงามนี้ต้องสูญสลายไปได้ โดยไม่คิดอะไรมากไปกว่าการช่วยเหลือ เธอจึงเทน้ำดื่มหยดสุดท้ายที่เหลืออยู่ในกระติกของเธอ ลงไปบนรากของดอกไม้คริสตัลนั้นเบาๆ